3สิ่งที่คนเข้าใจผิดก่อนทำออนไลน์ติน่าเห็นมาเยอะมากหรือบางคนกำลังทำอยู่ก็เข้าใจผิดโฟกัสผิดจุดทำให้เราไหมทำแล้วเจ๊งมานักต่อนักและถ้าเราไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเสียต้นทุนไม่อยากเสียเงินนะลองดู3ข้อนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยคืออะไรอย่างแรกเลยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องตัดต่อคลิปหรือทำรูปเป็น ตีน่าฟังดีๆนะเน้นอีกทีนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องตัดต่อคลิปหรือทำรูปเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคนที่ประสบความสำเร็จบนออนไลน์ตัดต่อคลิปและทำรูปเป็นหรืออะไรเงี้ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กจะต้องตัดต่อคลิปได้เก่งมาก <laughs> อีลอนมัสจะต้องเป็นคนที่ทำรูปเก่งมาก เข้าใจป่ะมันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่การที่เราตัดต่อคลิปหรือว่าการที่เราทำรูปอ่ะเราสามารถที่จะจ้างคนอื่นทำได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครมีทุนแล้วถ้าใครมีงบนะติน่าบอกเลยว่าการที่เราจะโตทำออนไลน์แล้วมันจะโตเร็วที่สุดเนี่ยเราต้องไปโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆไม่ใช่มานั่งตัดต่อคลิปเองนั่งตัดต่อคลิปนึงบางทีแบบเป็นแบบคลิปนึงบางคนแบบเป็น 2-3 วันเลยใช่ไหมหรือมานั่งทำรูปหรืออะไรเงี้ยน่าเบื่อมากถ้าเราทำแล้วเบื่อแล้วเราทำแล้วมันไม่ใช่ flow ของเราอะเราไม่ได้แบบชอบทำอะไรแบบนี้อ่ะอันเนี้ยไม่ใช่ทางแหละโอเคป่ะแล้วมันไม่สำคัญไม่จำเป็นต้องตัดต่อคลิปเองอะไรเองเลยอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นนะติน่าเนี่ยสามารถสร้างเงินได้ในออนไลน์นะคะเป็นหลัก10ล้านเนี่ยเชื่อไหมว่าล่าสุดเนี่ยติน่าเข้าไปดูใน YouTube อะแล้วติน่าก็ไปกดผิดคือในมันตอนนี้มันจะมีให้อัพคลิปสั้นๆใช่ไหมชื่อว่า Shorts นะคะติน่าก็ไปกดผิดแล้วติน่าก็งงมากเลยเฮ้ยมันอัดยังไงวะแล้วมันทำยังไงวะแล้วมันเพิ่มอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือไม่เข้าใจเลยนะแต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญเว้ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรแบบนั้นก็ได้ นะคะอย่างที่สองก็คืออะไรอย่างที่สองเนี่ยคือเราไปโฟกัสว่า production ของเรามันต้องดี production คืออะไร production คือมันจะต้องกล้องดีมันจะต้องแสงดีมันจะต้องอะไรอะสวยมันจะต้องดูดีมันจะต้องเหมือนรายการทีวีอะบางทีเราติดอยู่ในโลกเก่าเรารู้สึกว่ามันจะต้องเหมือนแบบในรายการทีวีหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆทำไมไม่ใช่เลยโอเคไหมคนเนี่ยโดยเฉพาะในออนไลน์เนี่ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการ connection เหมือนเราพูดกับเขาเหมือนตีน่าพูดกับเนี่ยตอนที่เราดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมเหมือนพูดกัน1ต่อ1เลยอะแล้วตีน่าก็ไม่ได้มี production อะไรที่มันแบบว่าอะไรต้องเวอร์หรือว่ายิ่งใหญ่อลังการตีน่ามีกล้องที่ซื้อมานะที่เป็นแบบว่าอันละประมาณ 70,000 กว่าบาทมั้งไอ้กล้องนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมพอซื้อมาเสร็จปุ๊บ มันเปิดยังไงวะแล้วมันใช้ยังไง แล้วมันก็มี setting ด้วยนั่นดิเยอะแยะไปหมดขี้เกียจและรำคาญมากขี้เกียจและรำคาญมากนะ ถ้าอยู่ไทยเนี่ยแล้วมีน้องช่วยหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะดีไปใช้กล้องนั้นใช่ไหมแต่ตอนนี้คือแบบว่าแม่งรำคาญว่ะเราใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะปีที่แล้วเนี่ยปี 2021 เนี่ยเกือบทุกคลิปเลยนะของทั้งปีนั้นนะติน่าใช้โทรศัพท์มือถือแต่ติน่าสามารถสร้างเงินได้หลัก10ล้านเพราะฉะนั้นลองดูดีว่ามันสำคัญและมันจำเป็นจริงๆจริงๆหรอ production เรามันต้องดีขนาดนั้นจริงๆหรอนะอันที่3เนี่ยคืออะไรอันที่3เนี่ยคือเราโฟกัสกับยอดวิวหรือว่าคนกดติดตามมากเกินไป ซึ่งติน่าเคยเป็นแบบนั้น แต่ก่อนเนี่ยติน่าเคยสอนภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมติน่าก็จะโฟกัสว่าอะไรว่าต้องทำคลิปออกมา มันต้องปังคนดูก็ต้องเยอะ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 ต้องแบบว่าให้เข้าถึงคนเยอะๆไว้ก่อน คนดูเยอะๆไว้ก่อนหรืออะไรเงี้ย ซึ่งทำได้ติน่าทำคลิปมีหลายคลิปของติน่ามากที่ได้ยอดวิวเป็นหลักล้านนะคะ เป็นแบบเกินล้านเกิน5ล้านหรืออะไรงี้ก็น่าจะมีมั้งแต่ว่ามีเยอะเหมือนกันที่เกินล้านนะติน่ารู้หมดเลยนะว่าจะต้องทำยังไง แต่มันไม่ได้แปลว่าอะไรรู้ไหมมันไม่ได้แปลว่าติน่าสามารถสร้างรายได้ได้เยอะจากคลิปเหล่านั้น มันไม่ได้แปลว่าติน่าสามารถที่จะสร้าง passive income ให้ตัวเองจากคลิปเหล่านั้นไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะเว้ย ซึ่งตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราดูคลิปติน่าเนี่ย คลิปติน่าเนี่ยอาจจะยอดวิวน้อยนะ ยอดวิวน้อยยอดคนติดตามอันนี้เยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่ายอดวิวน้อยหรืออะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้แปลว่าติน่าทำเงินไม่ได้หรือว่าสร้างรายได้ไม่ได้ บางคนมาดูถูกกันนะ โอ้ติน่าเรากำลังจะดับแล้ว ดับบ้าอะไรรายได้ติน่าเพิ่มเป็น 100% อะจากปีแบบว่าปีก่อนๆมาปี 2021 อะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เลยนะว่ายอดวิว ยอดไลค์ยอดคนติดตามอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ารายได้เราจะโตตาม หรือว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะมี Impact หรือว่าให้คุณค่าได้เยอะเท่ากับอะไรอ่ะเท่ากับการที่มียอดวิวเยอะๆนะเพราะว่าบางทียอดวิวเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่มันดูแล้วแบบเพลินๆดี หรืออาจจะไร้สาระ หรืออาจจะตลกไม่ได้มีแก่นสารอะไรเลยก็เป็นได้แล้วก็ในปีนี้เนี่ยถ้าใครอยากเรียนการทำออนไลน์ของติน่านะคะติน่าเนี่ยก็ทำเป็นโปรแกรมใหม่ขึ้นมาเนาะชื่อว่า Diva 2.0 นะคะซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยติน่าจะไม่ได้รับทุกคนนะเพราะว่าติน่าสอนนักเรียนมาเยอะมากในกลุ่มเรียนของติน่าเนี่ยกลุ่มหลักๆเนี่ยมีนักเรียนเป็นพันคนเลยติน่ารู้สึกว่าตอนนี้ติน่าอยากแค่โฟกัสนักเรียนแค่เอาคนที่จริงจังจริงๆเอากลุ่มเล็กๆเรามีแค่ไม่กี่คนนะแต่ว่าทำไมแต่ว่าติน่าสามารถให้เวลาและช่วยเหลือได้เต็มที่นะคะถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะเข้ากลุ่มนี้ไหมนะคะทักไลน์มาเนาะ @tinavocab นะคะทักมาแล้วก็มาขอใบสมัครนะมากรอกใบสมัครดูว่าเราจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่าเพราะว่าติน่าขอคัดคนนะเพราะว่ามันแบบนักเรียนมันเยอะจริงๆแล้วติน่าแบบดูแลไม่ไหวแล้วปีนี้ติน่าก็ยังอยากที่จะให้คุณค่าในความรู้ความสามารถที่ติน่ามีอยู่อยากที่จะเป็นที่ปรึกษาให้แต่ติน่าขอแค่จำนวนคนที่ติน่าสามารถดูแลได้นะคะเพราะนั้นนะถ้าใครอยากที่จะมาเรียนกับติน่าปรึกษาใกล้ชิดนะในกลุ่ม Diva 2.0 นี้นะคะก็สามารถทักแอดมินมาขอใบสมัครก่อนนะคะขอใบสมัครแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเฮ้ยเราผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ยังไงแล้วติน่าเนี่ยจะช่วยเหลือได้ยังไงบ้างนะคะถ้าสนใจนะก็แอดไลน์มาค่ะ @tinavocab เนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ